ง่ายนะ ที่จะหาที่จอดไกลโต๊ะนี่ก็ได้ดีกว่า
ไหน
ถอยนี่นะ
ไม่ได้
ที่อยู่เต็มลำ
ก้ำกึ่ง ครับเรากำลังหาที่ จอดรถครับ ที่จอดรถอยู่ครับเพราะว่า เราจะไปซื้อหมูกระทะครับ หาที่จอดรถครับผม
เสียตังค์ไหมเนี่ย
เสียสิตรงนี้10 บาทอ่ะ10 หรือ 20 10 บาท ครับ
10 20
10 บาท 10 บาทเห็นแวบ เห็นแวบ10 บาท
ว่าจะจอดไปจนไม่ทันแล้ว เสียตังค์
มายัง
ตายแล้ว
นี่ไง ครับไปเราจะเดินไปดูหมูกระทะกันครับ ได้20ก็ได้จะให้ไอ้น่ะ ครับเราจอดรถครับจะเดินไปหาซื้ออะไรทางร้านค้าครับ อุ้ย กระเป๋าตังค์ไม่ได้เอามาไว้ในรถด้วย งานนี้ก็ไม่ได้ฟักเรากระเป๋าตังค์ไม่ได้เอามา
ถูกครับนี่ถูกครับนี่2 ใบ
โอ้ย2 ใบก็ดีแล้ว2 ใบ
<laughs>
ดีกว่า
ก็ถูกใต้ดินหน่อย เขาอั้นไม่เลย5 9 9 5 5 ถูก5 6แต่อั้น ถูก20เขาจ่ายครึ่งเดียวถูก10 บาท ไม่ได้ที่มันถูกนะ
ดี <laughs> ไปครับ เราจะเดินข้ามฟากครับไป ร้านหมูกระทะไปให้เขามองหน้าครับ
10 บาทก็พอน่าจะไอ้นี่อยู่น่า จะจ่ายเยอะสัก10 บาท
เราจะข้ามถนนครับ ว้าย เราเปิดกล้องอยู่ครับผม ฟ้าแลบน่ากลัวครับ เราจะไปให้เขานินทา
บอกซื้อก็ซื้อสี่แต่ก็ชุดนึง ซื้อกี่ชุดไปแล้ว
ถามนี่ วันนี้เราเดิน <laughs> วันนี้เราไปรอบอำเภอ รอบจังหวัดสกลนครแล้วครับ วันนี้เรามารอบจังหวัดสกลนครแล้วครับผมมาสุดท้ายมาลงที่ อำเภอ คำตะกร้าเนี่ยครับ แล้ววันนี้เราก็มาจบเป็นร้านเดิมครับผม นี่ครับ เรามาจบอยู่ร้านนี้ครับ อยู่ที่ตลาดคำตะกร้าครับ ครับ เดี๋ยวเรา จะ
ซื้อกี่ชุดแถมชุดเนี่ย
<laughs> วันนี้
ติดใจอะไรเนี่ย
ไม่รู้อะ รอบที่ไหนแล้วเนี่ย
เราที่สามที่สี่แล้วมั้งเนี่ย
ก็ไปโดนแซวแล้วก็ <laughs> กว่าจะกลับบ้านนี่น้ำหนักขึ้นอีกเยอะเลยอ่ะ
380
นี่ครับร้านหมูกระทะร้านนี้ครับ เรามาประจำกันหลายหลายรอบแล้วครับ แล้วยังจะมาอีกก็ดี นี่ครับ ขออนุญาตถ่ายเลยนะครับ อยากดูตัวเองไปดูช่อง YouTube แล้วกัน <laughs> อยากให้ดูตัวเองไปดูช่อง YouTube แล้วกัน จะเห็นตัวเอง ว่า มาหลายรอบแล้วเนี่ย ว่าจะลงอะยังไม่ได้ลง วันนี้ว่างได้ลงสักหน่อย ว่าจะรอบสกลแล้วยังไม่ได้ลงเลย
มาที่มือน่ะก็บังคับบังคับ
<laughs>
หน่อยเอาไปหน่อย
ซื้อกี่ชุดจะแถมชุดครับเนี่ย ซื้อกี่ชุดจะแถมชุดหนึ่ง
แถมคนมาต้มน้ำซุป
แถมคนใช่ไหม
ไม่เอาสิเอาแถมเนื้อย่างไม่เอาคน
ไม่ถ้าแถมคนมันมีรายการอยู่เด้
เหรอโอ้โหมีรายการด้วย
ถามมาหยังเท่านั้นล่ะแถวนี้นั่น
<laughs> แซวกันเล่นครับที่ร้านก็มา
ร้อยเดียวลูก
เอ้าก็มาแถวนี้ก็เลาะโขงกันเนาะ จะขึ้นมาไหนก็เลาะโขงแล้ว
ร้อยเดียว กดไลค์กดแชร์ เอาอย่างนี้มัน
ครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอเขาก่อนครับ เราจะเข้าไปตักให้เขาเข้าไปตักครับ <laughs> วันนี้มาหลายรอบ <laughs> รู้ติดใจอะไร
แล้วทำให้ติดใจเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
มันเดี๋ยวสิบอกมันมีผู้ถามหาอยู่ผู้บานอยู่ อันนี้ของใครคะ
นี่ครับ
ผัดถามหา
เอาจริงๆนะ
นะ
อันสองคนที่ดูเท่ๆหล่อๆเลยมากๆหน่อยอ่ะมาไหมเขาบอกว่าอย่างนี้เลยนะเมื่อวาน
นี่ครับ
มา เอามาจริงเหรอ
ของเขาน่า
มาจริงก็เลยว่า
ก็ทำน่ากินครับผมสะอาดสะอ้านครับ เห็นไหมครับ ยาวเลยครับ เยอะครับ มีให้เลือกหลายอย่างเลยครับ
5 ชุดแถมชุดไหมครับเนี่ย
<laughs>
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นหมูหยัง หมูอันนั้นหมู
ยังบ่มัด
อันเอียงเกาะเกาหลี
เกาหลีจะอยู่คำตะกร้าเนาะ
เออ ชื่อเข้ามาเขาให้มา
อันนี้อะไรครับเนี่ย อันนี้อะไรนะ
<laughs>
ค่ะ อันนี้ อะไรนะอัน เออน้ำผึ้งโอ้ย
โอ้มีน้ำผึ้ง ตายอ้วนตายแล้วว่ามันกินสี่ห้ามื้อแล้วเนี่ยตาย
อืมไม่รู้ใครอ้วนไม่รู้ แต่ว่า เราจะมาอยู่นี่น้ำหนักขึ้นหลายโลแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านก็ผอมเองอ่ะ
กินสมุนไพรย่าง
เอาผู้ใดนี่เหรอ
อ้าวอยู่ดีๆก็จับกันบ่ได้วะ
ว่ากับบ่ได้แล้วเนาะ
ใส่บ้าง
คน
ครับเราจะไปดูกันครับว่า
มาลาวใต้เนาะ มาลาวใต้
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย แม่ค้าอัน
ค่ะ
หมูหมักบาร์บีคิวค่ะพี่
นี้คืออะไร
ก็คือหมูอะไร
เอาทุกอย่างเลยงั้นเราเลือกนะ
รวมๆไปเถอะ เห็นกินกันไม่คิดเลือกสักที ครับเราดูว่ามีอะไรมากมายครับผม
ไอหมักงาค่ะ นี้ขวด มือนี้โลกล่องว่าทำไม โอ๊ย
จะกลับบ้านแล้วแล้วถ่าย
เฮ็ดงานมาเป็นเลยบาทที่นี่
จะกลับบ้านแล้วแล้วเก็บภาพไว้ก่อน
จะกลับวันไหนคะนี่
วันอาทิตย์
โอ้ไกลแล้ว
เพราะวันนี้ก็เราไปธุระหลายที่
มีคนกินปลาไหม
ไม่มี ใครกิน
มา3-4 หมื่นนี้
แม่ค้าว่าพอดีแม่ค้าบอกว่ามาอะไรซื้อ
มากันบ่อยเกิน
จังหวัดติดใจน้ำจิ้มหรือติดใจคนสันเด้เดี๋ยวนี้
<laughs>
สงสัยจะติดใจคนแล้ว
เจอแม่ค้าแซว
อันนี้คนขายมือนั้นหรือเปล่า
ติดใจคน
ใครเนาะจำไม่ได้แล้ว
โอ้ยได้สิไหนบอกว่าวันนั้นมาบอกไม่ใช่คนนี้นี่หว่า
เออ
อ้าววันนั้นจำได้อยู่มันหลายวันก็จำหน้าไม่ได้แล้ว
30 บาท
ครับร้านหมูกระทะครับผมอยู่ที่ตลาดคำตากล้าครับ
410ค่ะ
อยู่ตรงข้ามตลาดสดคำตากล้าครับ
ลูกค้าบ้าๆบอๆค่ะ
วันนี้ไม่มีตับเหรอครับเนี่ย
ตับหมดค่ะพี่
อ้าว
มีแต่เซียงซี่
อันนี้คืออะไรครับ
<laughs>
เฮ้ยอะไรไม่หมดเลย
เอาอะไรก็ได้เอาไว้เนี่ยชื่อร้านครับผม
ปลา เมื่อก่อนไม่คนกินนะเนี่ยช่วยกินเนี่ย นี่ก็บอกไม่กิน
ปลาหมึกกันเนี่ย นี่ครับ เรารวมๆกันไปครับ มันมีของให้เลือกหลากหลายครับ มาร้านนี้ครับ มาร้านเดียวพอเลยครับ พอกับเข้าร้านพอกับเข้าร้านหมูกระทะเลยครับ
แมวอะไรแมงวันเนี่ย
แล้วถุงใหม่ก็ได้นั้นก่อนวางไปก่อน
เอาไปเลี้ยงเงินเลยจ้ะ
แล้วถุงมันจะขาด
พี่เอกับบุ๊กกินหน่อย
เอ๊ะนี่อะไรก็ถึงหน่อย
ใส่อีก
เดี๋ยว3 วันนาทีแถมอยู่ดอกอะไรอันนึง
<laughs>
อันนั้นคืออะไรครับเนี่ย
อัน
ที่อยู่ในถุง
นะ
น้ำจันครับ
อันนี้ขายต่างหากเนี่ย
ครับขายต่างหาก
ขายถุงเท่าไหร่
เอ้ น้ำถุงสักบาทนี่นะครับ อันนี้
100 เดียวค่ะ
ร้อยนึงครับ
ถุงน้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
จ้า
ครึ่งกิโล ไหนไหนลองชั่งกันดูหน่อยนะ ชั่งกันดูหน่อย
อยู่นี่ครับบ้านม่วงบ้านดุงครับ เราอยู่ฝั่ง
ถุงละ100เหรอ เอาสองถุงสองถุง
เราอยู่ฝั่งตลาดสดครับตลาดสดคำตะกร้าครับนี่ครับ ตลาดสดเทศบาลของอำเภอคำตะกร้าครับ นี่ครับตลาดสดครับ แต่เรายืนอยู่ฝั่งร้านหมูกระทะครับ
จะแถมถามกันต้องเป็นคนนี้
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวคุณบัดนี้ อันนี้ก๋วยเตี๋ยว ไล่แมงวันหน่อยพนักงาน
สี่ถุง
อายคน
300
อันนี้
5 5
อันนั้นแถมเหรอครับ
นะคะ
อันนี้แถม
ถามเจ้าของงานแล้วบ้านนี่
ไผบุญ
แถมเขาจังอันมาเนี่ยเขา3 มือเลยเนี่ย ถามมันดูป่ะ
อ่า
คืออาบอกกระดูกค่ะ
แถมน้ำจิ้มให้แล้วแถมน้ำจิ้มให้แล้ว
เอาน้ำจิ้มหรืออะไรคะจะแถม
เออแถมน้ำจิ้ม3 ขวดก็โออยู่
ได้
มา ครั้งที่สามแล้วเนี่ย3 วันแล้วเนี่ย
3 วันติดเลย
อ่า
พรุ่งนี้มาอีกนะคะ
โอ้จะกลับบ้าน
กินเงินกลับบ้านเลยค่ะ
กินจะกลับบ้านไม่ได้แล้วเนี่ย กลับไปบ้านประจินนี่พวกจะไม่ได้เลย
หุ่นนี้เลย
พอไหมสองถุงสองถุง
ไปซื้อผัก
พอเหรอหลายคนนะเว้ย
กิโลละ
หลายคนนะ
200 ที่จะแถมก็แถมไม่มาหลาน
อันนี้ด้วย
เออ
อันนี้อีก
เอาอีกเอาอีก
นี่ของเพิ่น
200
เอาอีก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 
แม่นอยู่บ่ล่ะ
อืมหลายคนนะ
เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้เอาอันนี้แถมเหรอ
แถมเหรอ
ผมแม่นของเพิ่นเด้อ
เอาประมาณแบบ
โอ้ผมเอาแค่นี้
จะเอานี้หรือจะเอาน้ำจิ้มอ่ะ
เอาน้ำจิ้ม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 
เอานี่ครับ
เอาน้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มนะ เดี๋ยวเราเอาเพิ่มหน่อย เราจะเอาสัก4 โลเลย นะครับสอง
แต่หรือว่ากินยันกลับบ้าน
<laughs> กินจนจะกลับบ้านไม่ได้แล้ว
เขาให้มาเหมือน
<laughs>
ทางนี้น็อกเลยอ่ะ
กันนี่แหละ เขาให้มาเหมือนกันเขาให้9 5 9559กับ5665เนี่ย
น็อกเลยค่ะทางนี้
ตายตาย
คิดตังค์ไม่ถูกเลย
ชอบที่จะลูกค้าชอบหวยไหมเนี่ย
ไม่เขาจะให้มาวานเหมือนกันผมก็ไม่รู้หรอกกลับบ้านก็บอกเขาให้หวยมาก็เลยซื้อ
เมื่อวานก็มาอยู่นะ
อืม
เขายังไม่ให้เมื่อวานเขาเพิ่งจะให้
ไม่ถูกนะเนี่ยโดนกินเลยเนี่ย
เขาเพิ่งจะให้มาเมื่อวานเหมือนกัน ให้มาแล้วก็ ซื้อมาเช้าผมรู้ว่าถูกหวยหวยออกเลย
ผักเอาไหมเนี่ยผักเนี่ย
ผักเอาครับ
ผ่านเอา
แถมน้ำจิ้มไปแล้วนะ3 ถุงนะ
โอเคโอเคโอเค
แสดงว่าสีนวดมาอย่างดีแล้วนะเนี่ยปกติไม่ได้แถม
เอาผักเอา ผักเอาผักเอาผักสี่ถุงเอาผักสี่ถุงนะ
<laughs> ผักสี่ถุง
ปกติไม่ได้แถมแสดงว่าสีนวดมาอย่างดีเลยนะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ <laughs> ฝนมา
เผื่อพรุ่งนี้จะมาอีกวัน
ต้องมา
ฝนมาไล่กล้อง
ต้องจัดอีกหนึ่งวันก่อนกลับบ้านเด้อ
ไม่ได้เอาร่มมาร่มในรถเขาแล้ว
จะไปติดตามช่องพี่อยู่นี่
อยากเห็นเจ้าของก็ไปดูได้นะ
จ้า
แต่ไม่คงไม่เห็นหรอกว่าปิดหน้าไว้ขนาดนั้น
ว่าที่หายปะโถเนาะ
ฮะ
แล้วมาอีกรอบจะเจออีกคนไหมเนี่ย
ฮะ
เจอเจอเจอ
มาเดี๋ยวสั่ง มันอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไปไหนเมื่อวานก็ถามหาอยู่ มีเด็ดกว่านั้นก็มี
เอารวมๆกันให้2 โล แล้วที่ไปเลยครับมันมักแบบไหน
เอารวมกันเท่าไหร่นะพี่ผัก
ตายเลยใช่ไหมคนมาไหนคนมาจัดถึงว่ามา
2 โลพี่
แบบไหนเราขึ้นมานี่ฮะ
2 โลจัดหนักจัดเต็มบอกมาอะไรเต็มอะไรหนัก
เอาหมู
มีแมวมาอะไรไม่วันท่วม
อะไรเต็มเลยนะ
<laughs>
เอาแบบไหนได้
เอาหมูพี่
เน้นหมูเลยใช่ไหม
เอาเน้นหมูครับพี่
โอ้
จัดเข้าไป
แบบไหนบอกมาเด้อ
เน้นหมู
จะได้จัดให้ถูกไม่ใช่อะไรหรอก
1 2 3 4
ปลาหมึกมาได้
เอาประมาณกิโลนะ2
2 โล 2นะ
สีไปค่ะเลย
ครับเราอยู่ที่ร้านหมูกระทะครับ ร้านขายหมูกระทะที่ตลาดคำตากล้าครับ อยู่ตรงข้างกับตลาดเลยครับ เฮ้ยเปียกฝนแล้ว
ครบชุดได้ใช่ไหมพี่
คนก็มาหรอบ่
แถมค่ะโลละ100
เมื่อใดเงา
แล้วก็น้ำยา
เปล่าเมื่อไงมันโควิด
ได้ครับถุง
ว่าผม
2 โลนี่กี่ถุงครับพี่
ฟังคุณผมไม่ค่อยนั่นนะ
น้ำยา
โอ้ยผมอยู่นราธิวาสจักปีแล้ว
ก็ซื้อเลยครับ
ตั้งแต่คุณแล้ว
ปูเขาเหรอคะ
ใช้ประมาณกี่ถุงเนี่ยพี่
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นเป็นตลาดคำตากล้าครับ นี่ครับ เป็นตลาดคำตากล้าครับ ฝนครับฝนอะไรต้องเข้าร่มก่อนครับ ฝนมาไล่กล้อง
หรือเราจะขอเบอร์ไปเราจะฝากเบอร์ไว้
<laughs> ปักหมุดเอาไว้เลยเหรอ
ยังไงก็ได้ค่ะได้หมด
อันนี้ทั้งหมด550 บาท แถมน้ำจิ้มไปเลยเด้อ
ปักหมุดเอาไว้เลยว่า
ได้เกียร์ครับเนี่ย
แต่ยังไม่
ขอสัก
ปักหมุดเอาไว้ว่าอยู่ไหนคำตากล้าเลยเหรอ
มันย่างเตาไฟฟ้าเปลือง ขอสัก5 ชิ้น
อันนี้ขายยังไงพี่
ย่างสองเตา
กี่ถุงนะสองถุงพอไหม
สามถุง
ผมไม่นี่ครบ
แล้วก็
ครับเราจะกลับแล้วครับเราได้ของแล้ว <laughs> วันนี้ได้ของแล้วจะกลับแล้วครับ
350 450อันนี้ก็เป็น490เลยเอาไปถุงอะไรเป็น500
เอาครบ500ไม่ต้องทอนยาก นะครับบอกไม่ต้องทอนยากดี
ขอน้ำซุปสัก5 ถุง
แมงวันมันมาค่ะกันเลยลงไป
ขอน้ำซุปเพิ่มได้ไหม
ได้
เอาอันนู้นก็ได้เอาไปอันนู้นไป ครับเราได้แล้วครับเราจะกลับแล้ว
นะฮะ ขอเบอร์ด้วยได้ไหม จะโทรมาได้อยู่
ขอเบอร์ได้ไหม
มาบ่อยจนมาบ่อยมาปักหมุดจะกลับปะ จะกลับปะจินแล้วจะเหงาปะโทอีกเหรอจะกลับมากินส่งท้ายปะจินยังไง
เอาไว้ในถุงนะ เอาสามชั้นเอาสามชั้นอีกถุง เป็นเท่าไหร่
มันอ้วนเด้อดิเด้อ
อ่ะมันเลยอ้วนนะ
มันเป็น6
มันเลยอ้วนแล้วแหละ
600
3 วันแล้ว
ที่มัน เมื่อกี้มัน500หรือ500 500ดิ
500ถือ
500อันนี้ก็เป็น100ก็เป็น6
ไอ้ถุงละ50ก็บอก
ถุงละ100
ผมก็บอกถุงละ50
ถุงละ100
ก็ได้
600
600พอดี เดี๋ยวเอาน้ำซุปให้
เป็นเบอร์โทรดอกเฟซบุ๊กคนนั้นแหละ
เฮ้ย
เป็นเบอร์ได้ไหมอ่ะเฟซบุ๊กเข้ายาก
ไม่ยาก
อะไรนะพัสลาเหรอ
ไม่ได้
โอ้ชื่อ เข้าเองนะผมไม่เข้าวะชื่อ
เบอร์ให้ได้ไหม
เฮ้ย เบอร์ อย่ามาเบอร์นี้
ทิ้งเบอร์สิมันจะไม่เจอกัน เอาเบอร์แนบไปให้แล้วนะบอกอย่างนี้เลย น้ำซุปควรจะเสร็จเลย
ไปจะเข้าห้างอีก จะเข้าห้างอีก เอาเข้าไป
เรื่องมีเก่าตัวโทรอะไรเด้อ
จะบอกนะให้เบอร์โทรอย่างที่มี9ตัว
ชื่อพี่อะไร
อีกตัวมาหาอีกตัวไปเสี่ยงโชคเอาไง <laughs> เซลไปค้าขายหมูกระทะครับพอเรามาเซลโดยเฉพาะ
รอน้ำซุปก่อนนะ รอไหมรอน้ำซุปก่อน
ร้านนี้ครับ กรอกุ้งหมูกระทะบุฟเฟ่ครับ
ไม่ธรรมดานะกระดูกจะเปื่อยเด้
<laughs> ได้ยัง
ไม่ธรรมดาเด้
เอาไปก่อนครับ
ไป
ค่ะ
พรุ่งนี้มาอีกนะคะ
จะให้มาอีกเหรอพอแล้วมั้ง
ก่อนกลับมาอีกนะ
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว <laughs> ครับเราได้ของแล้วครับเราจะเดินทางกลับบ้านต่อ ไปครับ เดินทางกันต่อครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ บ้านม่วง บ้านดุงครับป้ายตรงนี้ครับอันนี้ตลาดคำตากล้าครับ ตลาดเทศบาลคำตากล้าให้เราจะ เดินทางกลับกันครับ เฮ้ย เข้าซอยนี้ เดินหารถครับ ครับนี่ครับ นี่คือตลาดเทศบาลคำตากล้าครับ เดี๋ยวเราจะเดินทาง กลับครับ เดินมาขึ้นรถครับวันนี้เราเดินเลาะกันทั้งวันแล้วครับ เอาผักไว้หลังเอาน้ำซุปไปหลังรถก็ได้เอาหมูนะ ไม่เป็นไรล็อกก็ไว้หลังนี่แหละ
3 4 5 6
ของเก่าก็ยังมีอยู่บ้านก็มี
แรกลุงแกบอกว่าถุงละ50
ฮะ
ถุงละ50แรกเอามาแค่100เดียวเลยนะ แสดงว่าลุงแกขายผิดนะ
ก็คิดผิด ขายผิด ถุงละ100ไปขายผิด
ใช่ไหมแกก็บอกว่าอยู่ว่าถุงละ50
ก็ถุงละ100 ที่แรกอ่ะ
ผม ก็เลยเอามา2ถุงไง ที่คิดเมื่อกี้คือว่านั่นแหละก็คิดแค่ผมคิด50ไง ช่วย ผูกผักผูกปากผักกันดิโอ้มันนี่
เราจะเดินทางขึ้นรถกลับบ้านครับ ฝนตกครับนะ
โอ้มันก็สูงขึ้นจริงๆรถ
สูงดิก้าวขาขึ้นก็รู้แล้ว
เอาคิดเนี่ยทีแรกอ่ะ
ลองคิดดิก็ถูก
ที แรก2 โลแรก2 โลเจ้าหลังอีกโลครึ่งเป็น350ถูกไหม350ก็บวกกับนั้นที่ว่ามา100เป็น450
เดี๋ยว
450เบ้าผักก็เป็น
ครับเรากำลังออกจากที่จอดรถตลาดคำตากล้าครับที่เรามาเอาหมูกระทะ เรากำลังจะเลี้ยวออกแล้วครับ นี่ครับ เราเลี้ยวออกมาแล้ว นี่ครับ เราเลี้ยวออกมาแล้วครับเราจะไปดู บางสิ่งบางอย่างกันต่อครับ ฝนครับวันนี้ฝนโปรยโปรยปล่อยๆทั้งวันครับ ไม่ตกแรงแต่ก็ปล่อยๆครับ ตลาดคำตากล้า
เอ้าไม่ซื้อขนมให้หมาเม่กันเลย หมาเม่กินอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนี้มันกินในเรื่องกินมันไม่ถูกมันกินอะไรเลยหมอเม่เนี่ย
ธรรมดาเด็กมันเบื่อ
กินไม่ซ้ำหน้าด้วย <laughs> ชอบแบบว่าไม่ซ้ำด้วยแต่ต้องกินเป็นห่อเอง
เด็กมันเบื่อ
อะไรก็ได้แต่ต้องเป็นห่อ
ครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไป ห้างบิ๊กซีครับมาถึงบิ๊กซีเราก็จะ ยุติการถ่ายคลิปวิดีโอตรงนั้นนะครับเพื่อนๆแล้วเรา ก็คอยติดตามกัน ตอนต่อไปและช็อตต่อไปก็ได้ครับ
วันเกิ
มีให้ลงทุกวันครับ
น300-400ป้า ล่อไปต้องบอกว่า
แล้ววันนี้คลิปนี้เราจะต้องลงก่อนแน่เลย เดี๋ยวพวกเขาไปติดตามแล้วเขาไม่เห็นครับเขาจะว่าเราได้ เดี๋ยวไปนี่เราจะปล่อยคลิปนี้ให้ก่อนครับ จริงคลิปเรามีเยอะให้เพื่อนๆติดตามรับชมครับมีเยอะครับแต่เรายังไม่ได้ปล่อยไม่หมดครับ เราปล่อยยังไม่หมด เราจะทยอยปล่อยไปทุกวันครับให้มันหมดครับ
ที่ผม
แต่คลิปนี้เราก็จะปล่อย วันนี้แหละครับเดี๋ยวกลับบ้านเราก็จะปล่อยคลิปนี้ให้เลยครับ คลิปนี้ ใช้ชื่อคลิปอะไรดีครับนี่ครับมี แอบจีบ แม่ค้าหมูกระทะแล้วกันครับ ง่ายๆ
ไปเซเว่นตอนนี้
ในเซเว่นโอ้นู่นน่ะ ครับ พอดีบอกว่าจะไปเซเว่นสักแป๊บครับอ้าวไปก็ไปครับ
แต่มันก็โออยู่ด้วยวิ่งความเร็วรถก็ไม่ รถไม่อืดนะ บางทีถ้าใส่17น่าจะอืดนะถ้าใส่16มันก็โออยู่รถ แต่เคยขี่อยู่มันก็ไม่อืด
นี่ครับเราจะมาที่ตัว ปั๊มน้ำมันปตท.ครับที่มีเซเว่น ครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ เราไว้เจอกันใน ทริปต่อไปครับ ว่าเราจะไปที่ไหน เราจะเก็บภาพสวยๆบรรยากาศดีๆ ให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันต่อไปครับ ขอบคุณครับ